อันนี้คุยเรื่องงาน
ค่ะโอ้โห
อันนี้คุยเรื่องงานก่อนใช่ไหม
ยังใช่ไหม
ได้เลยได้เลยได้เลยงานงานงานด้วยนิดหน่อยแล้วก็เข้าเลย พร้อมนะ ไปหนึ่งสองสาม
เอาเลยไหม
อนุนามาร่วมงานวันนี้เปิดตัวโลโก้ใหม่
ค่ะ
เป็นไงบ้างร่วมงานวันนี้เราเห็นความตั้งใจของมหาลัยไงบ้าง
ค่ะมาร่วมงานวันนี้นะคะสำหรับ ดี พี ยู Potential นะคะ ก็เป็นงานที่แนะนำให้ทุกคนได้รู้จักว่า ดี พี ยู เนี่ยเรามีอะไรบ้าง แล้วก็สามารถที่จะให้ศักยภาพอะไรกับเด็กๆได้บ้าง แล้วเราก็ตอนนี้ก็หนึ่งในสิบ ดี พี ยู เนาะเล่าเลยดีกว่าว่า ตอนนี้กำลังจะจบปริญญาโทตัวที่
ว้า
ว้า
สองค่ะ
ว
และตอนนี้ก็ต่อปริญญาเอกอยู่
เออ
ค่ะกำลังเรียนอยู่
เฮ้ย
สาขา
สวย
ลุก
เดิมสาขาเดิม
มากใช่ค่ะ
นี่
ไหม
สวยมากใช่สาขาเดิมใช่ค่ะ
สาขาเดิมไหม
อืม
ในฐานะเราเป็นศิษย์ของ
ที่นี่
ดี พี ยู
ค่ะ
เป็นไงบ้างกับการแบบว่าการเปลี่ยนแปลง
เร็ว
แล้วก็
เอางี้ดีกว่าชีวิตนักศึกษาในรั้วนี้มันดียังไงได้ส่งต่อน้องๆว่าแบบเออมาเรียนเหมือนพี่ไหม
เออ
ค่ะก็ในฐานะที่ตอนนี้ก็เรียนเป็นตอนปโทเรียนเป็น anti aging เนาะแล้วตอนนี้ก็เป็นอ่า
ค่ะ
management เรียนเรื่องการบริหารจัดการด้วยสำหรับปอเอกนะคะ ก็รู้สึกว่าอยากที่จะให้หลายๆคนมารู้จักเนาะแล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักสูตรตรงนี้
อืม
เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่คิดว่าใช้ได้จริง แล้วก็เป็นอะไรที่นอกจากจะใช้กับคนอื่นแล้วก็ใช้กับตัวเราได้ด้วย ในเรื่องการดูแลสุขภาพเอยอะไรแบบนี้ค่ะ
อย่างการเรียนต่อปอเอกของเราจะไปต่อยอดกับชีวิตของเรายังไงบ้างหนูนา
เรียนต่อปอเอกเหรอคะก็จริงๆก็อย่างที่เคยพูดไว้เมื่อนานมากแล้วว่าอยากเรียนปอเอกสักครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
เออ อืม
ถ้าเกิดมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็คือเหมือนได้ทำตามสิ่งที่อยากทำแล้ว ก็คิดว่าอาจจะนำไปใช้ในอนาคตไม่ว่าจะเป็นการธุรกิจเอ่ยหรือการจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วย เราก็อาจจะเอาข้อมูลความรู้เรื่องสุขภาพเอ่ยเรื่องต่างๆ
อืม
เกี่ยวกับข้อข้อความรู้ดีๆส่งต่อให้คนอื่นได้ด้วยใช่ค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะอีกหนึ่งมหาลัยดี
ค่ะอีกหนึ่งมหาลัยนะคะสำหรับ ดี พี ยู ค่ะ และงานนี้ก็คือ ดี พี ยู Potential เอาใหม่ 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 สาม สอง หนึ่ง ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับมหาลัยธุรกิจบัณฑิตนะคะ ดี พี ยู ค่ะ ใครที่สนใจนะคะ โดยเฉพาะสาขาของหนูนา มีทั้งปริญญาตรี ปริญญาโท แล้วก็ปริญญาเอกเลยนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง anti aging ค่ะ
ๆอ่ะ อัปเดตเรื่องความรักหน่อยค่ะ
อัปเดตเราหน่อยเท่าไหร่นะสิบเอ็ดสิบเอ็ดปีหรือสิบปี
ความรัก ไม่รู้
เฮ้อ
จำไม่ได้ว่าคบกันมานานเท่าไหร่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ก็จริงๆก็ตั้งแต่จบยีนเด่นเนาะ ก็น่าจะประมาณสิบเอ็ดปี
อ่า
ใช่ไหม ใช่ค่ะ ใช่ไม่ได้นับกันเลยใช่ค่ะ
แต่พอพี่จำได้ว่าจูเนียร์บอกว่าจะมีแผนแต่งในปีนี้
เพราะว่าเห็น เออเขาบอกว่าเขาจะขอแต่งงานแล้วนะเขาบอก
ไว้ บ้ารู้ตัวปะเนี่ย
อุ๊ย
มีแววหรือยังคะมีแววหรือยังคะ
เอ้ย รู้ตัวปะเนี่ย
อุ๊ยแล้วอุ๊ยแล้ว
เขาพูดไปเรื่อยหรือเปล่า
เอ้ย
ไม่เขาพูดเขาพูดเขาบอกว่า
ไม่แต่คบกันมันต้องมีคุยหรือเปล่าหนูนา
เออเขาบอกว่าเขาอยากขอแต่งงาน
เขาวางแผนไว้แล
อุ๊ยชุดพ้ร้อมไหมนะ
ว
ไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิด ถ้าเกิดจะมีกลิ่นมีทรายก็ขอทำเล็บนิดนึง
อ๋อ
แล้วทำดิ
ตั้งตั้งใจเอาไว้ว่าจะต้องสวยในวันนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอขอให้ดูสวยนิดนึงอะไร
เออ
คือห้ามคือห้ามเซอร์ไพรส์จนแบบไม่ไม่รู้เลยอย่าง
อย่างงี้
ไม่ทันตั้งตัว
เงี้ยเหรอ
แต่เวลาพูดอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าชอบทำอะไรที่มันแบบตรงกันข้ามกับที่เราอยากได้เราบอกว่าขอสวยขอหน้าดูดีเพื่อที่
อ่า
เออ
เออ
จะแบบเราอยากจะเก็บ
แกล้งเรา
สวยสวย
ฟุตถูก
เออ
เออ
เราอยากจะเก็บสิ่งเนี้ยไว้เป็นความทรงจำอะไรอย่างเงี้ยเผื่อสักครั้งนึงแล้วกลับมาดูเอ้ยมีคนขอแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคอยดูเลย
อืม
<laughs> เขาจะทำยังไง
แสดงว่าถ้าถ้าเขาขอในปีนี้เรา
มาหน้าสด มาหน้าสดนี่เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะยังไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
ถ้าเขาขอปีนี้เราก็พร้อมใช่ไหม
ก็ไม่อยากจะพูดว่าพร้อมมาตลอดนะ
เออ
เออ
จริงๆก็ไม่อยากจะพูดให้เขาเป็นคนพูดเราก็ทำ
อืม
เออ
แบบอุ้ยยังไม่พร้อมค่ะไปอย่างนี้ดีกว่าแต่จริงๆก็คือเดี๋ยวไปทำเล็บรอละ
เออ พร้อม อ่า
ถ้าถ้าเขาบอกว่าคนอื่นแสดงว่าหมายความว่าปีนี้ ออกจากบ้านต้องแต่งหน้า
อืม
ต้องพร้อมเออ
ทุกวัน ต้องแต่งหน้าทำเล็บ
เออ
คะ
เออนี่ใกล้แล้วนะเนี่ย
อีกไม่กี่วันแล้วนะอีกไม่
อีก
ใกล้
กี่วัน
สองวันอีกสองวัน <chuckles>
ใกล้ไปหรือเปล่า ได้งั้นสิบสี่กุมภาแต่งตัวรอเลย
โอ้
แล้วก่อนหน้านี้
สรุปไม่มี
ก่อนหน้านี้เขามีส่งสัญญาณบ่อยไหมคุยกันเรื่องแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยถี่ขนาดไหน
เออมีพูดคุยกัน
คือจริงๆทางผู้ใหญ่ก็มีพูดค่ะผู้ใหญ่ก็บอกว่าเออมันถึงเวลาแล้วนู่นนั่นนี่แต่ด้วยความที่พวกเราสองคนยังเป็นเด็กในยุคนี้เนาะก็ยังรู้สึกว่าเออเราอยากทำงานตอนนี้มีนู่นนั่นนี่ที่เราต้องตัดสินใจแล้วด้วยความที่มีสายงานอินฟลูเอนเซอร์ด้านการท่องเที่ยวด้วย
อืม อืม อืม
มันก็เดินทางบ่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้ค่อยพูดกันเรื่องนี้แต่เขาก็มีพูดบ้าง
อย่างที่บ้านเรากดดันไหมครับเพราะว่าคู่เราก็คบกันมานานแล้ว
ค่ะ ทางคุณแม่มีค่ะ
เออ
ใครจำได้บ้างว่าคุณแม่ตอนแรกบอกว่า ไม่เอาเลยผู้ชายคนนี้
อ่า
เอออ่ะใช่ใช่ใช่
นี่ คุณแม่ห่วงมากใช่ค่ะตอนนี้ถามว่าเมื่อไหร่จะสักที
เออ เออ
วันนี้โทรวันนี้กลับไปจะโทรถามเลยไหมจูเนียร์ยังไงนะ
เปลี่ยนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยค่ะเดี๋ยวเจอรู้เลย ยังไงมันคือยังไง
อ่า
แต่แต่เราต้องทำตัวเป็นเราไม่รู้หรือเปล่า
เออ
เราต้องทำตัวเป็นแบบเอ้ย
ทำเป็นแบบเอ้ยอะไรนะยังงง
ไม่รู้เลยเรื่องนี้
เออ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 
อืม
แต่สิบสี่กุมภาเดี๋ยวทำเล็บแล้ว
อ่า
ทำเล็บรอแล้ว
เออเขามัดใจยังไงอ่ะ
อ๋อถ้าเป็นคุณแม่นี่น่าจะเป็น จริงๆต้องบอกเลยว่าพี่จูเป็นคนใจดี คือใจเขาเป็นคนแบบจิตใจดีคิดดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาใจเย็นกับเรา
อืม
อืม
ก็คือด้วยความที่เราค่อนข้างที่จะงองแงแล้วก็มีแบบ งองแงเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเขาสามารถที่จะใจเย็นแล้วก็แบบดูแลเราได้อะคุณแม่ก็เลย
อืม
อย่างอย่างความมั่นคงเขาพิสูจน์ยังไงบ้าง
โอเค ค่ะ
อย่างความมั่นคงเขาพิสูจน์ให้คุณแม่เห็นยังไงบ้าง
ก็ค่อนข้างพิสูจน์เยอะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็สามารถทำให้ผู้ใหญ่เห็นว่าแบบเขาสามารถที่จะดูแลเราได้
อืม อืม อืม
แม่มีปกป้องบ้างไหมคะเวลาแบบงอนกันทะเลาะกันแล้วแม่ปกป้อง
เรา
เชื่อไหมว่าแม่ปกป้องเขา
เออ
เออ
แม่ไม่ปกป้องหนูแล้วทุกครั้งที่พูดเรื่องนี้คุณแม่จะบอกว่าเราผิดพี่จัวถูกตลอดใช่ค่ะ
อืม
ไปแล้วใช่ไหม
อืม
ออกมาแล้วค่ะออกมาแล้ว
จะไปแล้ว
ค่ะคือสุยะรัชดาลัย
อืม
วันที่
เดือนมีนา
เดือนมีนา
เออ
เออ
พร้อมไหมพร้อมไหม
สำหรับคืนสู่เหย้าของรัชดาลัยนะคะ ก็ต้องใช้คำว่ารัชดาลัยคืนสู่รัชดาลัยคืนสู่เหย้าโชว์อ่าเราก็จะได้เห็นหลาย
เออ
ๆ คนที่ทุกคนคิดถึงไม่ว่าจะเป็นพี่นกสินใจพี่กบทรงสิทธิ์หรือพระเอกที่หลายๆคนคิดถึงก็คือพี่ณเดชน์
เออ
ณเดชน์เออ
ใช่หรือเจมมาก็มาเล่นละครเอยมาโชว์โชว์นี้ด้วยค่ะ
เออ
หรืออาจจะมีเด็ก ๆ หลาย ๆ คนน้องภูหรือว่าพี่แพร
อืม
ใช่ค่ะพี่ลูกว่า หลาย ๆ คนจะมาโชว์ศักยภาพในในโชว์นี้เยอะเลยใช่ค่ะ
เซอร์ไพรส์เยอะเลยใช่ไหม
และเพลงที่หลาย ๆ คนคิดถึงก็อาจจะได้ฟังในอ่าโชว์นี้เหมือนกัน
อ่ะ ฝากหน่อยค่ะหนูนา
ฝากด้วยนะคะสำหรับรัชดาลัยคืนสู่เหย้าโชว์นะคะ สองพันยี่สิบหก หกถึงแปด มีนาคมนี้ ตอนนี้ก็สามารถดูซื้อบัตรได้แล้วนะคะถ้าใครคิดถึงละครเพลง
เออ
ใครคิดถึงโชว์อลังการ คิดถึงนักแสดง คิดถึงเสียงของทุกคนเนี่ย ก็ฝากให้มาชมแล้วก็มาติดตามกันด้วย ซื้อบัตรได้แล้วด้วยเลยตอนนี้ค่ะ
อ่ะหนูนาเปลี่ยนโหมดนะในฐานะเราประชาชนคนหนึ่ง
ค่ะ ฮะ
เลือกตั้งเลือกตั้งที่ผ่านมา
อะไรนะ <laughs> เรื่องถึงตอนนี้เลยค่ะ
เลือกตั้งที่ผ่านมามันมีข้อพิรุธหลายจุดในฐานะประชาชนเรามองว่ายังไงบ้าง
ถอนหายใจนำก่อนเลยคือจริงๆต้องบอกว่าด้วยฐานะที่เราเป็นประชาชนคนไทยทั่วไปที่เรามีสิทธิ์ได้เลือกตั้งแล้วเราก็ได้ไปใช้เสียงเนาะ
เออ
อืม
ถ้าทุกอย่างออกมายุติธรรมและโปร่งใส พวกเราทุกคนเนี่ยยอมรับในกฎกติกาและความยุติธรรมอยู่แล้วค่ะ แต่ก็คือน่าจะเป็นหน้าที่ของคนตรวจสอบเนาะที่ต้องไปดูว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้
อืม
อย่างตอนแรกที่มันเกิดเรื่องขึ้นอย่างวันนี้มันครบกำหนดถึงสองวันแล้วของกกตก็ยังไม่มีการออกมาเคลื่อนไหวอะไรเพิ่มเติม
ยค่ะใช่ ค่ะ
และอยากจี้ถามกกตยังไงบ้าง
ก็ต้องถามค่ะ คือจริงๆแล้วเนี่ย หนูว่าการที่ทางทีมเนี่ยออกมาให้คำตอบเนาะทำให้มันโปร่งใสไปเลย เรามีเหตุการณ์อะไร มีเรื่องราวอะไร ถ้าพูดให้ทุกคนเข้าใจ หนูนาเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งและได้ออกมาใช้เสียงอะพร้อมที่จะเข้าใจและพร้อมที่จะอยู่ในกติกาพร้อมที่จะ
เออ เออ อืม
รับทราบข้อมูลแล้วก็อยู่ในกติกาทุกอย่างค่ะ ถ้าเกิดทุกคนออกมาให้ ให้ให้คำพูดให้คำมั่นแล้วก็พิสูจน์ว่าทุกคนโปร่งใสแบบไหนยังไงนะคะหนูเชื่อว่าไม่มีใครดื้อไม่มีใครดื้อไม่มีใครอยากที่จะให้มันเกิดเรื่องราวไม่ดีกับประเทศเพราะทุกคนรักประเทศ
เออ อืม
แต่ว่าถ้าทุกคนออกมาพูดถ้าทีมออกมาพูดเพื่อให้ทุกอย่างมันคลี่คลายอธิบายให้ชัดเจนคนที่เขาต้องการคำตอบและเขาได้รับคำตอบที่ชัดเจนนะทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปได้ด้วยดีค่ะ
เออ
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากถึงว่าที่นายกคนต่อไป
ฝากนายว่า
ใช่ไม่ว่าจะเป็นใครเนาะขอความโปร่งใส
ขอ <laughs> ขอฝากถึงว่าที่นายกคนต่อไปนะคะ
อะไรดี
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ฝากไว้ว่าประชาชนชาวไทยทุกคนทั้งหมดก็ฝากความหวังเอาไว้ที่ท่าน ขอให้ท่านบริหารประเทศแล้วก็ทำทุกอย่างให้โปร่งใสดีแล้วก็ เพื่อที่เราทุกคนจะได้ไว้วางใจว่าเราพร้อมที่จะฝากประเทศนี้ให้กับคุณดูแลพวกเราทั้งหมดค่ะ
โอเคขอบคุณค่
โอเคขอบคุณค่ะพี่น
ค่ะ
ะ
า
สวยนะ
ไม่ได้เลยน่ากลัวมาก
เปิดคำถามให้หน่อย